นี่เขา
อ่าน่า
ที่
พอหมีครับผมนี่ละ
ต้องเขาต้องที่เออ
เซียนยามตรงผมแล้วก็ ตีเข่าแบบโบราณยังเหลืออยู่คนว่าน้อยๆนี่นี่เต็บโต๊ะเก็บโต๊ะครับมื้อนี้
เขาเขามันค่าไฟมาสั่นเขาสายไฟ
เขา เขาไฟไอ้มันเลยถอกซ่า ไฟในถนนบ่
เออ
โอ้ครับอืม
เอา อืม
โอ้ตีเข่าแบบโบราณบ่ใส่มาเลยบ่นี่
บ่แล้ว
โอ้ <laughs> นี่ครับแบบโบราณแท้เลยเอาเก็บโต๊ะเก็บโต๊ะครับ เออ
ที่ที่มันว่า ที่ขึ้นไปกล้องของมันอยู่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ
เออแบบโบราณเนาะตัวนั้นเนาะ
เออ
โอ้หาเบิ่งยากล่ะหาเบิ่งยากแฮง
มันว่า
นี่ ข้าวเจ้าเฮานี่ป่ะแต่มันถอกอยู่บ่แต่ว่าต้องถอกซ่าแม่นบ่
พระเจ้า มันถอกซ่าแต่ว่านกเสียกินไปเรื่อย
โอ้บ่เหลือแล้วแบบนี้อ่าตีอยู่
รถปกติมันซ้ำนี่มันก็ได้
ไฟถนนครับนี่นี่ไฟถนนในทางนั่นนะ
เออไฟในทาง ทางดำ
ได้หลายกระสอบบ่พี่กายได้จักกระสอบ หรือบ่ได้เลย
ที่ใต้ที่ใต้มัน โบเสียหายหลายอยู่
เสียหายบ่โอ้มันมันถึงหน้าพอดีเนาะ
อืม
แสงเนาะนี่ครับนี่โคนเขาเพิ่นโอ้ค่อยๆเฮ็ดเก็บโตแข้งเขาแล้วเบิดแล้วเด้แต่แต่จริงๆมันก็บ่ทันหลาเลยเนาะซ้ำนี่นะ
ก็ว่าละเออ
อือ
นั่นแหละนี่คนเขาโบราณนี่มัด
เอาให้เบิ่งแบบโคนเขาโบราณบ้านเฮานะครับนี่เพิ่นตีแล้วพอดีผมมาเหลือโคนสุดท้าย เพิ่ <laughs> นตีให้เบิ่ง <laughs> สาธิตให้เบิ่งคนว่านี่ล่ะแบบโบราณแท้ โบราณบ้านเฮาเลยครับนี่โอ้
เครื่องเห็นว่ากินเครื่อง
เฟื่องเฟื่องให้งัวมันก็อ่อนดีได้แบบนี้เนาะ
เออที่มันหักด้วยมันยิน
อืมโคนเขาโอ้ยหาเบิ่งยากปีนี้พ่วมเห็นเพิ่นนี่ เพิ่นว่าโอ้ถ่าอยู่เพิ่นว่า
นี่แนมมึงทางแนม
มันบ่ได้พอกันบ่ได้ผ่านมาทีล่ะจังหวะ
งอกซ้ายงอกขวา
นี่ครับเอาไว้นี่เขาเอิ้นตั้งหนึ่งคันตีจังซี่เขาเอิ้นตั้งหนึ่งเนาะ
เออก็มันเก็บหมดนั่นเอาเก็บขึ้นไปตั้งนึง
เขาเอิ้นมาดตัวนั้นมาดตัวนั้นมาดเขา
เออมาเขาเก็บหน้าเป็นตั้งนึงนะ
เออ
อยู่ในกล้องมันสิหมดตั้งนึง
นี่กันเฮาตีตั้งหนึ่งนี่ประมาณร้อยกว่าโคนผมเคยตีอยู่
เออร้อย
ร้อยร้อยกว่าโคนน่ะ
ร้อยร้อยกว่าคนเนี่ยโตก็ไปกับ นี่ก็มันนี่ก็มันมามันร้อยกว่าคนเลื่อนเลยนี่
โอ้คันแม่นสมัยก่อนตีหน้าบ้านเนาะคือถอดสมัยก่อนๆเลยคือม่วนแต่มันมันยากอยู่แต่มันยัง
เออ ชื่อมัน ผู้ผู้ตีผู้เฮ็ดอะไรแพงเราโซ่เนาะ
เหล่าโทแล้วก็ต้มไก่
เก็บ เออเออ
ตีกลางคืนไหนลางเทื่อ
เออเก็บเป็นสูตรเนาะ
โอ้ยม่วน โอ้ยขึ้นฮอดสมัยเก่าเด้เห็นโคนเขาแบบนี้
เก็บอันนี้นั่น เก็บตกเรือไปเรือซ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วไปหอดซ้ำนี่เกือบสิแล้วแล้วนี่
กินลาบเป็ดนำเนาะ
เออ
โอ้ลาบเป็ด
ไปเห็นทั้งพุ่นทึบเพื่อทั้งพี่เจ้าภาพ เตรียมแล้วไปบอกว่ากันนอนกินเหล้าโซ่กันอยู่
อืม <laughs> กินเหล้าโทจะม่วน นี่ครับวิธีเก่าๆมักเว้ากับคนเก่าๆเลยผม
นี่เอามาเอามาเขาอันนี้ เงื่อนละมันอยู่หันมันอันนี้
อืม
เม็ดมันก็งามอยู่ได้
เม็ดงามเด้ล่ะ
บ่ได้ป่นเฮ็ดเฮาบ่นี่บ่บ่
รีบหลายบ่ มันบ่ป่นปานใดตัวล่ะ เนาะ
บ่ป่นเฮ็ดเขาป่นเฮาก็บ่เลือกออกแล้วมัน้
โอ
อืม
แจ๋วเลย
อืมนี่ว่าก็ไม่ได้เขาปลูกมันก็ดีอยู่นี่
เออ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 เนี่ยเขาปลูกได้อยู่เด้นี่ เขามะลิ
ได้อยู่แล้วมันบ่ใครป่นนะ
หนึ่งศูนย์ห้าเด้อครับนี่ก็ขอหนึ่งศูนย์ห้าเอาเก็บตกอีดีปีนี้เบิดแล้วเบิดแล้ว
เขาแล้วเขาขึ้นเฮือนหมดแล้วตัวนี้สูปีนละ
เขาเบิดแล้วเบิดแล้วนะครับนี่ เก็บตกเก็บไปเรื่อยๆใจเย็นแฮง
ปีกายตีอยู่กกบก
เออผมไปตีซอยอยู่พี่ไก่
เนาะ เออไปตีซอยอยู่
<laughs> พี่นี่ว่าบ่เห็นกันโอ้มาแต่หน้าก็เลยเห็น
ปีกายที่ตัวนั้นมันหลายตัวนั้นมันรถดูดเขาลงบ่ได้เนาะ
ครับครับครับตัวนั้นนะปีน้ำน้ำไหล
เออ
นี่วิถีชีวิต นะครับ อ่า
เอาเดี๋ยวดูที่ไว้พอกัน
ที่เขาที่เขาแล้วบัดดีปีใหม่ปีหน้าค่อยพอกันเพิ่นว่าเบิดแล้ว
อาจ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 สิได้อันนี้อยู่
เออ
นี่จะได้บ่ได้ล่ะปีนี้ก็แนมอยู่
ครับ
อ้าปีนี้บ่เห็นบ่าวคมอ่ะ
เออ
มันคือสายไฟมันเหยียบ
ถ้าแม่นถอกหลายๆก็เป็นโอ้หลายๆสิบสอบอยู่ดีเนาะ
แล้วก็ต้อง
โอ้เป็นตันโอ้
จะปลูกไว้ซ้ำนี่ก็นั่งอยู่อันนี้สามสี่ตันหรือสามตันกว่า
โอ้ย มันคังหายากได้เขาพี่นี่ รถสุขกูใจ
ที่เขาหายากคุณว่า
ตีเขายามแรงเก็บตกเก็บตกครับโอ้ว่าแต่สิบ่ได้ทายตีเขาแล้วก็ยังดีใจอยู่ได้เห็นบรรยากาศเก่าๆนะครับ
มันบ่แรง เฮ็ดจะมามันเอา
ยังดีอยู่ครับได้เห็นอยู่แบบเก่าๆของเฮาโคนเขานะครับกับก้องเขาตีแบบเก่านะครับผม
นี่ตัวนี้ไฟมันบ่อยก็มันซ้ำนี่มันได้พุ่นแล้วนี่
พี่น้องในบ้านนี่แหละครับผม ครับครับผม
สามศอก
บรรยากาศมื้อนี้นะครับเนาะศรีสะเกษบ้านเฮาขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ